สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Division 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปล่าขุนพลคนที่ 3 ของ Brandon Schaeffer นะครับ นั่นก็คือ Dusk นะครับผมก็เดิมครับ ผมเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปล่าเจ้าตัวเนี่ย เราไปรู้จัก Dusk กันก่อนดีกว่านะครับผม <coughs> Dusk นะครับ ชื่อจริงนะครับ Leonard Edward นะครับ Code Name Dusk นะฮะ อายุ 34 ปี Occupation Intelligence Warrant Office นะเป็นเจ้าหน้าที่ข้อมูลข่าวสารนะครับผม จริงๆก็เกี่ยวกับข้อมูลนั่นแหละฮะ Resident นะครับ Arlington Virginia นะครับ Leonard Edward นะครับ เป็นรุ่นที่ 3 นะครับ ที่เป็นนาวิกโยธินนะครับ Marine เธอนั้นถูก recruit โดย Division นะครับ จากการ recommend ก็คือแนะนำของพ่อของเธอระหว่างที่เธออยู่ที่ First Tour นะก็คือทัวร์แรกสุดในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เธอมีอาชีพสายทหารอย่างเดียวนะครับ ตอนที่เธอถูกเปิดใช้งานในวอชิงตันนะครับ เธอก็ได้รับรู้ว่าตัวสถาบันเองนะครับ ได้เกิดคอร์รัปนะฮะหรือว่าแบบเลวร้ายมากนะครับ แล้วก็เธอก็พบตัวเองว่าเธอนั้นเข้ากันได้มากกว่ากับปรัชญาของ True Sons มากกว่า SHD หรือ Shade ก็คือของ Division นะครับ เธอก็เลยแปรพักตร์นะครับ ไปอยู่กับ True Sons แล้วก็ตกลงที่จะร่วมงานกับ Brandon Schaeffer และ Black Tusk นะครับผม โดยตัว Intel นะครับ ผมก็ได้เจอมา 3 ชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นแรกก็คือเป็นตอนที่ Dusk อยู่กับ True Sons นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสบียงนะครับผม
We need anything.
Running low on rations, bullets, grenades, and men.
So just everything.
Pretty much.
How long can we hold out on the current stockpile?
A week. Maybe more if we stopped feeding the privates.
I'll start eating rats before we stop feeding our men. That's how you get a mutiny.
อันที่2นะครับก็คือเป็นอันที่ Dusk นะครับได้คุยกับ Brandon Schaeffer นะครับ แล้วก็ตกลงกันเรื่องการส่งเสบียงนะครับ
Airdrop, or do you need a delivery?
Whatever gets my men fed and armed by tomorrow.
You got enough ammo to take on hostiles?
1 and 2 squads, then it gets dicey.
I can arrange an airdrop and send coordinates. Have your team there in 2 hours.
Thanks, Schaefer.
No problem, Dusk.
อันที่3นะครับก็คือเป็นหลังจากที่ Dusk นะครับได้รับ AirDrop ที่เป็นเสบียงจาก Brandon Schaeffer เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตกลงที่จะไปเจอกับ Brandon Schaeffer แบบ face to face เลยครับหรือว่าเจอหน้ามากกว่าคุยกันในผ่านวิทยุนะครับผมเอาละ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Dusk นะครับ สังเกตว่ามันสั้นกว่าคนอื่นมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ หน้าที่ก็คือหน้าที่ครับ ผมจะไปลุยกันแล้วนะครับผม Bounty อยู่นี่นะฮะ Edward Company นะครับผมนี่ Dusk นะฮะ Leonard Dusk Edward นะครับเป็นเจ้าหน้าที่แปรพักตร์ที่เปลี่ยนทูซัน ให้ทำตามคำสั่งของเธอนะครับระหว่างที่กำลังสืบทอดเรื่องราวของ Ridgeway นะฮะโอเคลุยโลดครับผม Target Acquire นะฮะ Ridgeway ก็คือเป็น หัวหน้าของ True Son ที่เราสู้ชนะแล้วก็สังหารไปในตึก Capitol นะครับ เป็นเนื้อเรื่อง Stronghold นะครับผม
Friendly control point detected.
โอเคครับไปะลุยกันเลยนะฮะ ผมจะเหมือนเดิมครับ ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง เสียกระสุน ไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้มันจะมีเหลือเฟือก็ตามนะฮะ มาทางนี้ จริงๆตรงนี้เนี่ยผมมาหลายรอบแล้วนะฮะ
Target is near you, Agent.
โอเค เป้าหมายอยู่ใกล้ๆ โอ้ เราเจอกับ Black Tusk อยู่ข้างหน้า อุ๊ย Black Tusk ปิดทางอยู่นะฮะ หลบได้ไหม หรือว่าต้องสู้ ผมว่าต้องสู้ฮะ อุ้ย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  ไอ Warhound ตัวนี้นะครับ Warhound มันจะมี 3 แบบนะครับ Warhound Sniper Warhound Gatling แล้วก็ Warhound Grenade นะฮะ Warhound Gatling นี่น่ากลัวสุดเพราะว่ามันมีท่าไม้ตายที่จะ กวาดกลาดยิงรอบตัวนะครับ แล้วก็ มักจะตายในฮิตเดียวนะครับผม ส่วนสาธารณะนี้นี่ถ้าคนที่เล่นรอบแรกๆเนี่ย จะรู้สึกว่ามันแย่มากเพราะว่ามันมี EMP อยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือเราไม่ได้แวะเข้าสวนแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรในสวนนะฮะ ก็เลย ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะฮะ เอาละ นี่ เป้าหมายอยู่ไกลมากครับ ยิงยาก อุ๊ย โอเคครับ ไปทางนี้นะฮะ เดี๋ยวไปเก็บไพ่นิดนึง พอดีมีไพ่ที่ถ้าเจอ Name Enemy มันมักจะมีไพ่ drop นะฮะ เอาละ ศัตรูอยู่ข้างในนะครับ ผมมาจัดการตอนมาเก็บ Intel นะครับ ผมยิงแล้วพวกนี้มันตกนะฮะแต่ผมไม่ได้เก็บ เอาละ มาทางนี้นะฮะ ยิงตัวไหนก่อนดี ยิงตัวนั้นก่อนดีกว่า อู้อู้อู้ใจเย็นพวก ใจเย็นพวก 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 อุ้ยจรวดเฉียวหัว ไอ้จรวดศัตรูที่เป็น rocket นะครับ ไอ้ศัตรูที่ใส่เกราะมันจะมีอยู่2ประเภทนะครับ ประเภทที่เป็น rocket launcher กับประเภทที่เป็น HMG นะฮะ ประเภทที่เป็น rocket น่ากลัวเหมือนกัน น่ากลัวกว่านะฮะ แต่ว่ามันหลบง่ายนะครับ เนี่ย มันจะยิงมาแล้วนะ อุ้ย แรง
Serious trauma detected.
น่ากลัวกว่าเพราะมันยิงทะลุที่กำบังนะ <laughs> นี่คือประเด็นนะครับ เอาล่ะ อ๋อ อยู่ข้างบนนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปต่อนะครับ ต่อไปจะเป็น section สุดท้ายเราจะได้เจอตัวแล้วนะฮะ เอาล่ะ ปีนกลับขึ้นไป โอ้ ทำไมจู่ๆมันยิงกันล่ะลูก อ้าว มาแล้วว่าไง มีโลก อ๋อ นี่มัน hunter นะฮะ นี่มัน hunter นะครับ อ๋อ โอเค เจอ hunter ด้วย
That's your target.
นั่นแหละเป้าหมายของคุณมาแล้วครับ พอดีเราเจอ Hunter ก่อนนะฮะ อ๋อโอเค เราต้องวิ่งออกไปข้างนอกใช่ไหม นี่ครับ Hunter นาฬิกาเยอะๆอย่างเงี้ย Hunter แน่นอนนะฮะ อ๋อโอเค แสดงว่า patch นี้นะครับ มีการใส่ Hunter เข้ามาด้วยนะครับผม Hunter คืออะไรครับ Hunter คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีประวัติแน่ชัดว่า Hunter คืออะไรนะครับ รู้แต่ว่า มันคอยออกล่าเจ้าหน้าที่เฉดนะฮะ ก็คือเจ้าหน้าที่ที่มีนาฬิกา Division เนี่ยแล้วมันจะเอา นาฬิกา ของเจ้าหน้าที่ Division ที่สังหารได้เนี่ยมาเก็บเป็น trophy แบบประดับไว้ตามตัวนะครับ มันออกล่าหมดนะครับ ไม่ว่าจะ Rogue หรือว่าไม่ Rogue นะครับ ก็ มีทฤษฎีหลายทฤษฎีในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าไอ้พวกนี้คือใครนะครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดนะครับ ก็ยังไม่ถูกเฉลยออกมานะครับ ผมก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับเฉดหรือว่า Division มากเลยนะครับ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็คอยออกล่า Division นะครับ อุปกรณ์ก็เหนือกว่าเจ้าหน้าที่ทั้ง wave 1และ wave 2นะครับ <laughs> คือทฤษฎีก็มีเยอะมากนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่เฉลยนะ ครั้งที่แล้วที่ผมทำคลิปไปมันก็แบบ ผมก็ลืมไอ้เรื่อง ไอ้ Hunter ไปเลยนะว่าแบบ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังไม่ได้เฉลยเหมือนกันนะครับ เอาละ มีช็อคนี่ช่วยได้เยอะนะฮะ อุ๊ปส์หลบก่อนครับ อุ๊ย
Rogue explosive seeker mine detected.
แล้วแบบ Hunter นะครับ มักจะมากับ EMP นะครับ ทำให้อุปกรณ์ของ Division ใช้งานไม่ได้นะฮะ
Target down. Good job.
ทำให้มันน่ากลัวมากเวลาเจอเวลาสู้ด้วยนะครับสำหรับหน่วย Division เรียบร้อยครับ จัดการไปเรียบร้อยสำหรับ Dusk นะครับ เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์นะฮะ นี่2 week 1 day นะครับ เราจะมาล่า Baelfire แล้วก็ Shaeffer กันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไป เนี่ย
Cleaning up the streets one bad guy at a time.
ขอดูหน่อยซิว่ามันมี
Nicely done, Sheriff.
Intel อะไรให้เราเก็บบ้าง
Faye, this is Schaefer.
เฟยนี่ เชฟ เฟอร์
I'm worried this op is getting a little expensive.
ฉันเป็นห่วงปฏิบัติการนี้มากแล้วมันแพงไปหน่อยนะ
Are we sure we want to spend all these resources on the hyenas and the True Sons?
แน่ใจ นะ ว่าเราจะใช้ไอ้พวก ทรัพยากรพวก นี้ไปกับไฮยีน่าและทู
Dusk wants to meet up in person now.
ซัน
Either she's got a crush on me,
ดัสต้องการเจอกับตัวแล้ว
or this is a trap. How well do you really know these people we're working with?
ฉันไม่รู้ว่านี่จะ เป็นกับดักหรือเปล่า เราจะรู้ได้ไงว่าพวกนี้ไว้ใจได้ <laughs> ก็จริงนะครับ พวกนี้เป็น Rogue Agent ที่แบบไม่ได้ยัง คือยังไงอะถ้าถามผมนะ เทียบกับไอ้พรรคพวกก่อนหน้านี้มันไม่ใช่พวกที่ พวกที่มีความสามารถมากนักอ่ะเพราะว่าถ้าเราดูกับทีมจูปิเตอร์ก่อนหน้านี้นะฮะ ทีมจูปิเตอร์เนี่ยโอ้โหแบบแต่ละคนที่แบบเก่งทั้งนั้นเลยนะครับไอทีม Hornet ก็เก่งเหมือนกันนะคือแบบมันมีความสำคัญอ่ะแต่แบบ ทีมของ Brandon Shaeffer นี่คือเดาออกแหละผมให้อันนี้คือผมเดานะว่าเฟลาวน่าจะเป็นคนแนะนำแหละเพราะว่า ไอ้พวกนี้อาจจะไม่ใช่ระดับหัวหน้าหน่วยด้วยซ้ำนะถ้าให้ผมเดานะครับผมก็แบบ อาจจะไม่มีความสามารถเยอะขนาด Brandon Shaeffer ยังรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะครับ ทั้งที่ Brandon Shaeffer ก็ถือเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านการทหารเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Manhunt นะฮะซีซั่น3คนที่3นะครับ อีก2อาทิตย์นะครับเราจะกลับมาเจอกันกับ Belfry แล้วก็ Brandon Shaeffer นะครับก็ถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ